สงกรานต์เนี้ย ร้อนกว่าทุกปี
โอ๊ย ทำไมวันนี้มันร้อนอย่างนี้
เหงื่อไหลออกจากร่างกายสองลิตร เสี่ยงต่อภาวะ dehydration
นี่มันตู้เย็นหรือเตาอบกันแน่เนี่ย ร้อน
นี่มันสภาวะฉุกเฉินแล้วนะแม่ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ช่วยด้วย
ไม่คิดจะช่วยอะไรที่บ้านหน่อยเหรอ
อ่ะอ่ะ ช่วยก็ช่วย
ได้เวลาฮีโร่
เนี่ยแหละครับ คนรุ่นใหม่ คิดจริง ทำจริง
เอาเจทำไมไม่เข้าบ้านอ่ะ
ไอ้แป๊บนึง
ฮีโร่มาแล้ว
ฮีโร่อะไร
ฮีโร่เอาความเย็นมาฝากแล้ว
ยังไงนะ
อย่างนี้ไง
สวัสดีครับ แอร์จาก Xiaomi มาติดตั้งแล้วครับ
แม่ support พี่เขาหน่อยได้ไหมคะ
ของอะไรนะ
แอร์ใหม่จาก Xiaomi ครับ
อ่ะ มา
เสร็จแล้วเหรอ
ครับ เสร็จแล้วครับ คุณแม่ว่าไงครับ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟปุ๊บ
อ่า
ชีส่งปั๊บ
อืม
ชีติดตั้ง
อืม
ชีเย็นเลย
อ่ะ
คนดู get
อ่า
เพราะ Mijia Air Conditioner Pro Eco เอ ไอ ประหยัดไฟ ควบคุมได้ทุกที่ทุกเวลา สะดวก เย็นฉ่ำแถมประหยัดพลังงาน แค่เนี้ยทุกคนในบ้านก็ happy
เนี่ยแหละครับ ความรู้สึกถูกรักจากฮีโร่เอ้ย ลูกสาวที่เลี้ยงมาเองกับมือ ไม่จบแฮะ
อ่อนหัด มีความตั้งใจแต่ยังอ่อนหัด ไปฝึกมาใหม่นะ
เดี๋ยวสรุปจะขายอะไร
ขายแอร์นี่แหละ
เพราะ Redmi Note สิบสี่ Series ถึงจะเปียกแต่ก็ยังสั่งแอร์ได้
โห เจ๊อยากทำได้บ้างอ่ะ
กว่าจะเป็นฮีโร่นะ มันง่ายมาก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ข้าเคยหลงคิดว่าหนทางสู่ยอดยุทธนั้น อยู่ที่การฝึกปรือจนแก่กล้า แต่หารู้ไม่ว่า แก่นแท้แห่งวรยุทธ์คือศาสตราวุธคู่กาย ด้วย Redmi Note สิบสี่ Series หนทางสู่การเป็นวีรบุรุษช่างง่ายดายเพราะที่มี ดอท คอม มีทุกสิ่งที่ข้าตามหา แค่ช็อปที่มี ดอท คอม คุณก็เป็นฮีโร่ของทุกคนในบ้านได้ง่ายๆ
มีทีวีได้ไหม
มีสิครับ Search เลยมี ดอท คอม
Xiaomi.